อันนี้ก็จะเป็นงานพันท้ายนะครับ ส่งงานพันท้าย ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งทำครับ ตัวนี้เป็นไม้สักนะครับ แล้วก็รองท้ายด้วยไม้ประดู่ครับ อันนี้ก็เหลือเคลือบเงาอีกสักหนึ่งรอบครับผม ลงสีจริงแล้วเหลือเคลือบเงา ก็จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งทำได้ครับ งานพันท้ายจะเอาไปใส่พวกผายิงหนูก็ได้ครับ หรือเอาไปทำหน้าไม้ยิงปลาก็ได้นะครับ ไม่แพงครับผม เริ่มต้นที่พันนิดๆนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับความยากความง่ายของท้ายนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับรูปทรงครับผม ตัวนี้ก็ใส่โกงไกให้เรียบร้อยสวยๆครับ โอเค ตัวนี้จัดให้ลูกค้าแจ่มๆเลยนะครับ มีตาจะได้มันๆ ตัวนี้มีตาทั้งสองข้างนะครับ ทางขวาแล้วก็ทางซ้าย ประมาณนี้ครับ เหลือลงแลกเกอร์อีกหนึ่งรอบก็จะส่งให้ลูกค้าเลยครับตัวนี้